สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกทุกท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่สิบนะครับ <coughs> วันจันทร์ที่สิบนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าเย็นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมา สรุปฮานอยเมื่อวานนะครับวันที่ เก้านะเลขสองนะครับ เข้าหลุดตรงไหนบ้างนะ น้อยเฉพาะกิจเจ็ดสองหนึ่งสี่แปดนะครับ เข้าวิ่งรูดสองนะครับสองหนึ่งนะ หลังจากนั้นไม่เข้าเลยนะครับมีเลขแปดค่อนข้างเยอะนะกาชาติสามหนึ่งแปดสี่เจ็ด พิเศษแปดเจ็ดหนึ่งหกหกปกติแปดหนึ่งแปดเจ็ดเก้า วี ไอ พี หกสามสี่เจ็ดสี่นะครับ เข้า เลขสองเลขเดียวน้อยเฉพาะกิจตัวแรกถือว่า จบงานได้ง่ายครับเจอที่แรกก็จบได้เลยนะครับไม่ต้องตามต่อนะ เจอแล้วจบนะครับ โอเค เดี๋ <coughs> ยวมาดูฮานอยวันนี้นะครับ สิบนะครับ อ่ะวันนี้ได้เลขหนึ่งนะนะครับ เป็นเป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่า ง่ายๆครับวันนี้ หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์แล้วก็ สามศูนย์นะครับ อ่ะลองดูครับวันนี้เย็นนี้จะเข้ากี่น้อยนะครับ จะเข้ากี่น้อยนะครับ เอาลุ้นกันนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเย็นนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฝากคำเตือนไม่เช่นเคยนะตัวเลขมีเข้าไม่หลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านโชคดีนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ